ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางทำเลถนนประชาชื่นแยกเตาปูน เป็นบ้านที่อยู่ในทำเลที่ให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้รถสถานีรถไฟฟ้าถึง 2 สถานีเลย สถานีเตาปูนและก็สถานีบางซื่อ และที่สำคัญ เป็นบ้านที่สามารถหาซื้อได้ในราคาที่จับต้องได้ในทำเลนี้ ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ ผม Big Well ที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท REMAX Greenway นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมบ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลย นั่นก็คือบ้านเดี่ยวที่อยู่ในทำเล ถนนประชาชื่นนะครับ ก็คือซอยประชาชื่น 6 แยก 2-1-2 นะครับ บ้านหลังนี้นะฮะ ด้วยซอยตรงทำเลตรงนี้ฮะมันก็จะอยู่เขาเรียกว่าอยู่บนถนนประชาชื่นนะครับ ใกล้แยกเตาปูน แยกประชาราษฎร์สาย 2 ซึ่งในเรียกว่า location เนี้ยมันสามารถเชื่อมโยงไปในโซนตัวเมืองได้หลายแห่งมาก ๆเลย นะครับ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะฮะ ก็เรียกว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่มีขนาดที่ดินนะครับ 44 ตารางวานะครับ เป็นฟังก์ชันบ้านแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วพื้นที่ใช้สอยบ้านเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ 240 ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาเนี่ยดีมากๆสำหรับการเดินทางนะครับมาที่บ้านหลังนี้นะฮะก็สามารถที่จะมาตามถนนประชาชื่นนะครับนะฮะจุดแลนด์มาร์คสำคัญที่อยู่ใกล้นะฮะเช่นโลตัสนะครับประชาชื่นนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถที่จะเข้ามาตรงซอยประชาชื่น 6 แยก 2-1-2 ได้ ถ้าท่านเป็นคนที่ใช้ชีวิตนะครับ ต้องทำงานในเมืองนะครับ ใช้รถไฟฟ้านะครับ ด้วยบ้านหลังนี้นะฮะก็จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเตาปูนนะครับ สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนะครับนะฮะก็สามารถที่จะเดินทางนะครับเข้าไปในเมืองได้สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเกตเวย์แอทบางซื่อนะครับ ก็เรียกว่า มีแหล่งให้ความสะดวกสบายในทำเลนี้ครบกัน ก็ยังไงเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศบ้าน นะครับ ตามเข้ามาได้เลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นบริเวณ นะครับ บริเวณพื้นที่โรงจอดรถของบ้านนี่ฮะ นะครับทางเจ้าของบ้านก็ทำเป็นลักษณะโรงจอดรถลึกเข้าไปข้างในนะครับหากท่านนะครับเป็นบ้านที่มีการใช้รถถึง2คันนะครับก็สามารถที่จะจอดได้ สบายๆนะครับก็คือคันแรกนะครับจอดเข้าไปชิดหน่อยนะครับชิดด้านในหน่อยคันต่อมาก็ตามมาด้านท้ายนี้นะครับก็สามารถทำให้จอดรถในบ้านได้2คันซึ่งตอบโจทย์ยุคสมัยนี้นะฮะไม่มีบ้านไหนที่มีรถแค่คันเดียวละเดี๋ยวนี้ต้องมี2คันอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในบ้านกัน นะครับ โอเคครับขณะนี้พวกเราก็ได้เข้ามาในบริเวณบ้านแล้วนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าจะเป็นโซน เรียกว่าโซนห้องรับแขกนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ นะฮะซึ่ง เนี่ยตรงจุดเนี้ยนะครับนะฮะหากท่านเจ้าของบ้านนะครับก็สามารถที่จะดีไซน์ตรงนี้เป็นห้องรับแขกได้นะครับเอาชุด โต๊ะรับแขกนะครับโซฟามาวางไว้ตรงนี้ได้นะครับส่วนด้านนี้นะฮะก็ทำเป็นตู้โชว์นะครับสำหรับโชว์คอลเลกชันสิ่งที่ท่านสะสมไว้ที่ท่านชื่นชอบนะฮะเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ถัดมาจากบริเวณนี้นะครับก็ เรียกว่า สามารถที่จะดีไซน์นะครับเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารนะครับได้นะฮะเนื่องจากว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้ นะครับคือมันสามารถประยุกต์ได้นะครับทั้ง2โซนเนี่ยฮะตรงนี้ จะเป็นที่นั่งเล่นนั่งทำงานก็ได้นะครับเป็นเรียกเป็นโถงส่วนกลางของบ้านนะครับก็จะมีการวางตู้เย็นนะครับวางเครื่องซักผ้า
เอาอะไรไหมคะพี่
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกแพนทรีนะครับซิงค์ล้างจานนะครับ นะฮะแล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเพื่อที่จะให้คนในบ้านเนี่ยนะครับได้มาใช้ตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ถัดจาก นะครับโซนห้องโถงส่วนกลางนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นโซนห้องครัวนะครับเป็นโซนห้องครัว นะครับเป็นเรียกว่าเป็นได้ทั้งห้องครัวทั้ง pantry นะครับที่จะเก็บอุปกรณ์เก็บอาหารของแห้งไว้ในห้องนี้ได้เก็บน้ำเก็บเครื่องดื่มไว้ตรงนี้ได้ ส่วนด้านหลังออกไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นออกไปในส่วนของพื้นที่ซักล้างด้านหลัง นะครับ โอเค นะฮะ ถัดจากห้องโถงส่วนกลางห้องครัวตรงนี้แล้วนะครับก็เรียกว่า บ้านหลังนี้นะครับก็จะมีห้องนะครับที่ว่าอยู่ด้านล่างเลยนะครับเสมือน เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังเลยภายในบ้านหลังนี้นะครับ โอเคครับก็ขณะนี้นะฮะพวกเราก็อยู่ในโซนของห้องนอนด้านล่างนะครับคือถ้าหากท่านซื้อบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ท่านมีผู้สูงอายุนะครับที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่ามีห้องนอนด้านล่างแล้วเป็นห้องแบบกว้างมากๆด้วยนะครับก็คือผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นลงบันไดนะครับให้ปวดขานะฮะก็สามารถพักผ่อนนะครับด้านล่างบ้านได้อย่างสะดวกสบายได้เลยนะครับและที่สำคัญคือห้องนี้กว้างมากๆนะครับแล้วก็มีการจัดแบ่งโซนนะครับไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับให้ความเป็นส่วนตัวให้กับ ผู้ใหญ่นะครับของท่านนะถัดไปจาก ตรงโซนที่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ดีไซน์นะครับเป็น pantry ที่อยู่ในห้องนอนนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกๆนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะดีไซน์เป็น pantry ก่อนแต่จริงตรงเนี้ย ก็ท่านสามารถที่จะมาบิวนะครับประยุกต์เป็นห้อง walk-in closet อีกห้องหนึ่งได้นะฮะเพราะว่ามันลงตัวมากเลยนะครับมันมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ใช่ไหมฮะ นะครับสมมติว่าเขาไปห้องน้ำอาบน้ำนะครับเสร็จก็ออกจากห้องน้ำมาแต่งตัวในบริเวณห้องนี้ได้ นะครับ โอเคครับขณะนี้พวกเราก็อยู่บริเวณชั้น 2 ของบ้านนะครับซึ่งจุดแรกที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณห้อง living ห้องโถงส่วนกลางนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของบ้านเขาก็ดีไซน์เป็นห้องพระนะครับที่อยู่ใจกลางบ้านนะครับแล้วก็ถัดจากห้องตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นห้องเก็บของนะครับห้องเก็บของเล็กๆห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ถัดจากบริเวณห้องเก็บของตรงนี้นะฮะ ก็ นะครับทางเจ้าของบ้านเขาก็ทำไว้เป็นห้องนอนเล็กๆอีกหนึ่งห้อง นะครับ นะฮะซึ่งตัวห้องนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างบริเวณรอบนะครับแล้วก็อยู่ใน จุดที่แบบว่าไม่ค่อยมีอาคารมาบังนะครับเวลาเปิดหน้าต่างนะครับมันก็จะมีลมไหลเวียนโฟลว์เข้ามาในบ้านนะครับเพิ่มความเย็นสบายในการอยู่ในบ้านได้เป็นอย่าง นะครับครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูในส่วนของห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้กันนะครับเชิญครับ นะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณโซนของ Master Bedroom นะครับก่อนที่จะไปข้างในนะฮะก็จะมีเรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะครับที่อยู่ชั้น 2 ของบ้านนะครับก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็สามารถดีไซน์นะครับเป็นห้องพักผ่อนอีกหนึ่งห้องได้นะครับมีชั้นวางทีวีนะฮะมีทีวีนะครับแล้วก็ นะครับในช่วงพักผ่อนวันหยุดนะครับก็สามารถมานั่งตรงนี้นะครับชมรายการที่ท่านชอบได้สบายๆนะครับแล้วก็เข้าไปในส่วนที่เป็นส่วนของ Master Bedroom ของบ้านนะครับ นี่ฮะ นะฮะก่อนถึง Master Bedroom นะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะฮะซึ่งห้องน้ำตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำที่เรียกว่าแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับได้อย่างลงตัวนะครับแล้วห้องกว้างกำลังดีนะครับมีแสงสว่างมาในห้องไม่อึดอัด นะครับ นะฮะแล้วก็เข้ามาในโซนของตัว Master Bedroom นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดกว้างมากๆใหญ่มากๆเลย นะฮะท่านสามารถที่จะพักผ่อนอาศัยอยู่ห้องนี้ได้สบายสบายตลอดทั้งวันนะครับได้ไม่อึดอัดนะฮะตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนได้ไม่อึดอัดเลยนะครับแล้วก็ยังมีเหลือพื้นที่เพียงพอนะฮะที่จะสามารถบิวเป็นนะครับห้อง walk-in closet ได้นะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่ห้องแต่งตัวนะครับได้สบายๆนะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้เข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราเห็นคือ บ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยนะครับ มีห้องต่างๆนะฮะที่จัดได้แบบไว้อย่างลงตัวเลย นะครับ ต้องบอกว่าการที่จะเลือกซื้อบ้านหลังนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทำเลนะครับ เรื่องของ location แล้วก็เรื่องของงบประมาณที่สามารถหาซื้อได้ในราคาที่จับต้องได้ ยังไงถ้าท่านสนใจที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะนัดเข้าชมบ้านหลังนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อหาผมนะครับที่ Bigwealth REMAX Greenway นะครับที่เบอร์ข้างใต้นี้ครับ 0943246287 นะครับ หรือแอด นะครับ QR code นะครับด้านล่างนี้นะครับ เพื่อพูดคุยสอบถามรายละเอียดหรือขอนัดเข้าชมบ้านกันนะครับ Bigwealth ที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท REMAX Greenway ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ